พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 3ของพ่อขุนศรีอินทราทิต พระมารดาชื่อนางเสือง พระองค์ได้ครองอาณาจักรสุโขทัยสืบต่อจากพ่อขุนบานเมืองเมื่อพุทธศักราช 1822 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงทำนุบำรุงอาณาจักรสุโขทัยให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีดังนี้ ด้านการเมืองการปกครอง ทรงใช้วิธีปกครองบ้านเมืองในลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ทรงเอาใจใส่ทุกสุขของประชาชน โปรดให้แขวนกระดิ่งที่ประตูวัง เพื่อให้ประชาชนสามารถสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ ทรงขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ถือได้ว่าเป็นสมัยที่ขยายอาณาเขตได้มากที่สุด โดยมีเมืองขึ้นหลายแห่ง เช่น ทางตอนเหนือประกอบด้วยเมืองแพร่ น่าน เมืองปัว เมืองหลวงพระบาง ทางตอนใต้ประกอบด้วยเมืองนครศรีธรรมราช และทางตะวันตก ได้แก่เมืองเมาะตะมะ หรือมอญ ต่อไปคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นประจำชาติ เรียกว่า ลายสือไทย ทำให้คนไทยมีอักษรใช้มาจนถึงทุกวันนี้ และได้โปรดเกล้าให้จารึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในสมัยสุโขทัยลงบนหลักศิลาเมื่อพุทธศักราช 1826 เรียกว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์ทางประวัติศาสตร์มาก ทำให้คนไทยได้เรียนรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในสมัยสุโขทัยและพัฒนาการของชาติในเวลาต่อมา ต่อไปคือด้านศาสนา ทรงรับเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติ โดยโปรดเกล้าให้นิมนต์พระสงฆ์จากเมืองนครศรีธรรมราช เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แก่ชาวสุโขทัย ทรงเป็นผู้นำในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมกันสร้างวัด เจดีย์ และพระพุทธรูปต่างๆเป็นอันมาก และสุดท้ายคือด้านเศรษฐกิจ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงให้ประชาชนมีอิสระเสรีในการค้าขาย ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า ใครใคร่ค้าช้างค้า ใครไข้ค้าม้าค้า จึงมีพ่อค้าจากที่ต่างๆเดินทางมาติดต่อค้าขายกับสุโขทัยเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทรงส่งเสริมให้มีการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน สินค้าที่สำคัญเช่น เครื่องถ้วยชามสังคโลกเป็นต้น